สวัสดีครับ ตั้งดีๆก่อน นี่ ฮัลโหล ฮัลโหล ผมไม่เจอนานจริงพี่ หลายอาทิตย์แล้ว ยังไม่ได้ไปฉลองวันเกิดเลย รอก่อนนะพี่ รอก่อน อันนี้ วันนี้มาในคอนเทนต์อะไรดีครับ คิดไม่ออกเหมือนกัน เออลาลา คอนเทนต์อะไรดีอะช่วยคิดหน่อย ตาบวมมากเลยตอนนี้ มาฮากิตา มาฮากิตา แปลว่าอะไรเอ่ย จำไม่ได้แล้วครับ น้ำหนักเหลือเท่าไหร่แล้วเอ่ย ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ เอ่อหกสิบ หกสิบต้นๆครับผม ต้องโทษพี่ปาร์ตี้ครับผม เพราะว่าพี่ปาร์ตี้ให้ซ้อมหนักเราเล่นครับ แต่ตอนนี้กินยังไงน้ำหนักก็ไม่ขึ้นเลย มาฮาดินกีตา วันนี้มาในคอนเทนต์เอ่อวันเกิดครับผมมามาขอบคุณย้อนหลัง เพราะว่าช่วงเมื่อกี้วันเกิดคือ ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ใช่ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ไม่เออเขาเรียกว่าอะไรวะ โทษครับ ไม่ไม่มีเวลา ไม่มีเวลาเลย เฮ็ดแต่งานครับผม ช่วงวันเกิด ครับ เออ เออสวัสดีทั้งเอ่อสามล้านสี่แสนคนด้วยนะครับ ที่ดูตอนนี้มาสายไฮโอเค ครับผมพรุ่งนี้วันเกิดหนูแล้ว อยากให้พี่ prem อวยพรนะครับเอ่อ ครับผมก็สุขสันต์วันเกิดนะครับผมจะเอ้ยโอ้โหอ่านชื่อไม่ทันละ เอ่อขอให้มีความสุขมากๆนะครับผม แล้วก็ อะไรกันรวยๆเฮงๆครับผม <laughs> จะสอบแล้วเอาช่วงนี้เอ่อน้องๆหนูๆสอบกันเยอะใช่ไหมครับ ก็ขอให้ทำข้อสอบได้ทุกข้อครับผมแต่เรื่องสอบอย่าเพิ่งมาถามถามนี่เลยนะฮะเพราะว่าไม่มีความรู้เหมือนกันครับ ได้แต่ให้กำลังใจ ก็สู้ๆครับผมขอให้ทำข้อสอบอย่างผ่านชริว สวัสดีครับคุณปุ๊กกี้ เมบีปุ๊ก ไม่เจอนานมาก โอ้ อะไรอะ สวัสดียามดึกครับผมคุณเคท พี ซี เอส อ้าวมีวันเกิดวันนี้ด้วย Happy Birthday ครับผม เออ เดี๋ยวเรามาถามต่อกันดีกว่า วันนี้อยู่ไม่นานนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวไป นอนแล้ว โอ้มีแต่น้องๆหนูๆให้ขอกำลังใจในการสอบ เอ่อ โอเค แป๊บนึงนะครับ กำลังงง พี่บุญไปเที่ยวเอ่อ พังงาครับ ใช่ไหมกระบี่หรือพังงาเนี่ยจำไม่ได้ละ พังงามั้ง เออพังงาเฮ้ย ไม่ใช่ จำไม่ได้ครับ ให้พี่บุญเขาเที่ยวไปก่อนครับผม อย่าเพิ่งชวนเขามานั่นเลยให้เขาได้ รีแลกซ์เต็มที่ เขาทำงานมาหลายวันติดครับ ตามคนกลับด้อมหน่อยมีคนหนีด้อมโอ้ย ตายแล้ว ทำจังใดเลยล่ะครับ <coughs> ผมมีคาถาเชิญกับด้อมอยู่ครับเดี๋ยวผมจะใช้ สักแป๊บหนึ่ง คิดถึงแก้มเป่า <laughs> เอาฝันดีครับผมพรุ่งนี้ไปเรียนสู้ๆครับ อ่าหาคำถามกัน สวัสดีครับนัท ได้กลับอุบลจักเทือบอ บอเด็กโอ้ย กลับล่าสุด ตอนตอนใส่ละบัดนี้ <laughs> เออตอนไหนอะ ก่อนปีใหม่ครับผมเอ้ย เฮ้ย หลังปีใหม่ครับผมประมาณเดือนที่แล้วมั้ง ครับ เออ ถ้าเหนื่อยมีวิธีให้หายเหนื่อยไหมคะเอาแบบแบบไม่กลัวเลยนะ แบบผมไม่ได้กลัวนะถ้าเหนื่อยก็คือนอนครับผมนั่นแหละฮะ นอนฮะอย่างเดียวเลย เฮ้อ เอ่อ ช่วงนี้กำลังอินกับอะไรอยู่คะช่วงนี้แหละครับผมก็เอ่อวนเวียนอยู่แต่กับการซ้อมแฟนมีตครับผม ครับ โอ้ กลับอุบลบ้างไหมคะ อยากให้น้องเห็นข้อความนี้นะครับอยากให้น้องมีความสุขมากๆแม่คนนี้จะ support เสมอแม่อายุสิบสาม <laughs> เอาล่ะผมมีแม่ที่อายุสิบสามอ่ะผมยี่สิบสามแล้วนะเพิ่งยี่สิบสามด้วยแต่มีแม่อายุสิบสามแล้ว สิ้นเจ้า ครับผม สิ้นเจ้าสิ้นเจ้า มาบูไฮ นี่ฮาว น้อง prem กลับอุบลตอนไหน Happy Birthday ย้อนหลังนะขอบคุณครับเออ น่าจะอีกสักพักหนึ่งเลยครับผมอีกอีกสักพักใหญ่ๆเลยไม่น่าจะได้กลับช่วงนี้หรอกครับ อืม ครับ พยายามอ่านทุกคอมเมนต์อยู่นะฮะ Selamat malam <laughs> นี่ฮาว ชื่อด้อมคือไหปลาร้าของไอ prem ครับผมเราจะอบอวลไปด้วยปลาร้า เป็นไง เพราะเราไม่เหมือนใคร ถูกไหม เออ อยู่กับใครบ้างคะตอนนี้ใช่ไหมครับผมอยู่กับแม่แล้วก็น้องสาวครับผมช่วงนี้น้องสาวขึ้นมาสอบเหมือนกันก็เลยขึ้นมาอยู่กรุงเทพด้วยแล้วก็แม่ก็มาดูแลน้องสาวครับ ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับผมเอ่อมี Seven Project ครับผมแล้วก็ มีกำลังจะมีเช็คป่านครับ อ่า อ่า เอ่อขอใช้พื้นที่ตรงนี้เอ่อ อีกครั้งหนึ่งนะครับผมอยากชวนทุกคนมาดู prem The Journey จริงๆนะครับผมบัตรยังเหลืออยู่นะฮะ มาดูได้นะครับผม เอ่อ Ticketmelon เข้าไปเลยฮะแล้วก็กดซื้อ มีแม่ชวนแม่มีน้องชวนน้องมีญาติชวนญาติมียายชวนยายครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับล้อเล่น birthday นะครับน้องแก้มสวัสดีครับฟุ้ง อ่าเพื่อนผมเข้ามาดู ก็จะช่วงนี้มีแต่คนสอบเนาะมีแต่น้องๆสอบ อ่าสวัสดีครับฟ้องฟลองกี้ ทำตัวเหมือนแบบแม่ค้าปะตอนนี้พ่อค้า <laughs> ลบตัวเอง ฉันจะพาครอบครัวไปดูเธอนะยายลูกรักขอบคุณครับผม น้องเมย่าสวัสดีครับผมเดี๋ยวกดซื้อบัตรไปดูพี่เปรมห้าห้าห้าโหแค่น้องเมย่ามาพี่ก็ดีใจแล้วครับผมน้องจะว่างมาหรือเปล่า อะไรนะพี่ฟิล์มนะ อยากแคมป์แล้วเนี่ย ผมบอกเอ่อพี่เจ้าสัวไปแล้วว่าเสร็จทุกอย่างจากมีตผมขอ ลาเข้าป่าสักกลุ่มหนึ่ง สักกลุ่มหนึ่ง จะไปเข้าป่าจะหายตัวครับผมหลังจากเสร็จแฟนมีต จิ้นเจ้าครับผม รับเราชนะไหมครับ ไม่ไม่ได้รับครับไม่ได้รับ อ่า แนะนำเพลงหน่อยครับเพลงช่วงนี้เหรอ เออช่วงนี้ติดอะไรนะ Leave the Door Open ของ Bruno Mars หรือเปล่าอ่ะผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะ เออ Bruno Mars ใช่ ไปฟังฮะ feel ดีมากชอบมาก เป็น morning morning song ไปแล้วตอนเนี้ยเปิดทุกเช้า ตอนอาบน้ำโปรโมทเพลงให้เขาอีก มีคนละครึ่งไหมคะ จริงๆอยากบอกพี่ปาร์ตี้ว่ามีระบบแบบระบบแบบ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะผ่อนเหรอ แต่บัตรราคาไม่แพงนะครับผม จริงๆนะฮะ อ้อนวอนทุกคนเลย บัตรราคาไม่แพงครับ หรือใครที่ไม่ว่างมาดูก็ เอ่อมีบัตรรอบออนไลน์เหมือนกันครับผม น้องเมย่าบอกว่าว่างไปอยู่แล้วไปแน่ไปดูพี่ prem <laughs> ไปดูคนอื่นหรือเปล่าครับ ค่าบัตรแฟนมีคนละครึ่งไหมคะ daddy ผมก็อยากให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกันฮะแต่ตอนนี้กำลัง จะเข้าตัวแล้วฮะ โอ้ตาบวมมากเลยตอนนี้ โฮดอ่ะ อ่ามีคนบอกหนูซื้อแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากจริง เอ่อแล้วก็โอเคสวัสดีครับพี่มาร์คมิส มิสคอสเมสติก spoil แขกรับเชิญหน่อยเอ่อ มี มีผมแล้วก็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 มีผม มีผมมีผมมีผม มีผม คนไม่มาดูแล้วมีแต่ผม อ่ามีคนบอกซื้อแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณจริงครับ เราออนไลน์รับคนละครึ่งไหมคะ <laughs> เออ มีเฮีย prem ไหมครับมีครับ <laughs> ห้ามแซวพี่เปล่านะครับผมพี่ไม่ได้แซว อ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่าวันนี้คือจะมาขอบคุณทุกคนครับผมที่ เอ่อคือผมอะตามตามดูใน Twitter อยู่ไม่ว่าจะเป็นเอ่อโปรเจกต์ที่ เอ่อแฟนๆต่างประเทศเขาแบบทำให้ผมอย่างเงี้ยคือถ้าใครเก่งภาษาจีนหรือว่าภาษาอื่นก็ฝากเอาไปแปลต่อเลยนะครับผมกราบขอบคุณตรงนี้นะฮะ เอ่อมีป้ายโปรเจกต์เต็มเลยหลายๆประเทศเลยผมก็ ขอบคุณมากครับผมที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ทำขึ้นมาในวันเกิดผมอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็แฟนคลับทุกคนเลยครับที่ที่อยู่ในไทยด้วยที่ ทำเอ่อร่วมกันโดเนทมา แล้วก็เอาไปขึ้นป้ายอีกทางยังได้ไปสร้างห้องสมุดอีก ครับผม แล้วผมแบบ รู้สึกขอบคุณมากๆนะครับ ยี่สิบสามปีนะครับ อืม นั่นแหละครับพอยหลักๆมีเท่านี้นะวันนี้ บล็อกเคอรี่ ครับ สักแป๊บจะจะไปแล้วนะครับ เออ นี่นี่ขออวดกีตาร์กัน ขออวดกีตาร์กัน ก่อนหน้านี้ทุกคนเห็นแต่คลิปไปใช่ปะ เนี่ย เอาให้มาดูแบบเป็นๆสวยบอ นี่นี่ อ้าว ไม่ได้เปิดเสียงนะครับผม นี่ชื่อยังตั้งชื่อน้องไม่ได้เลยครับผมช่วยช่วยช่วยคิดชื่อน้องมาให้หน่อย น้องมันสีออกฟ้าๆหน่อย ฟ้าฟ้าปะ เออฟ้าแหละ สีออกฟ้าฟ้า อืม สวยบอ เขาบอกว่าสวยเด้อ บูสกายไหมเอ้ยเข้าท่านะครับผม น้องบูสกายมานี่เร็วอย่างนี้เหรอน้องเดินไม่ได้นะครับ มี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 น้องอีกคนหนึ่งอยากอวดแป๊บนึง มีน้องอันนี้อีกคนหนึ่งอันนี้พี่เอ่อพี่แฟนคลับซื้อมาให้ครับพี่มินซื้อมาให้ เนี่ยน้องน่ารักมากตัวเล็กกระจิตริด อยากจะร้องให้สักบทหนึ่งบทเพลงนะแต่ว่าเสียงไม่ไหวแล้วเสียงแหบมาก น้องก๋วยจับอะไรแล้ว น้องปลาร้าโอ้ยสีน้องไม่เข้ากับปลาร้าเด้อ น้องเท่มากอะ ดูดิน้องน้องแบบไม่ได้ตัวใหญ่นะน้องแบบไซส์แบบพอดีพอดีให้ดู นี่น้องไซส์พอดี เห็นไหม น้องไซส์พอดีครับ ช่วยตั้งชื่อให้หน่อย จะเอาไว้เรียกน้อง น้องหมูยอโอ้ย น้องในขอที่มาของ น้องหมูยอหน่อยคือยังไงน้องไมเคิลเหรอน้องปีเตอร์ไหม <laughs> เล่นไม่เป็นหรอครับผมเน้นเท่ไปก่อน น้องแบล็ค แบล็คแพนเทอร์ไปเลยเอาโอเค น้องตัวเท่าฉันเลยเฮ้ยเออพี่ยินดีน้อง น้องตัวเท่าพี่ยินดีเลยนะ โอ้ อืม ไปแล้วครับผม จะวันนี้มีไม่กี่ topic ที่จะมาคุยด้วย เฉยๆ ไม่ได้จะคุยอะไรต่อเลย ฮะ Black Space <laughs> อ๋อ อ่า มีคนถามว่า น้องสวยมากของแบรนด์อะไรอ่ะอาบุญใช่ไหมเรียบเรียบลูเวอร์ เออนี่เป็น ลาวามีครับผมลาวามี เอ่อตัวนี้เอาไปโปรโมทให้ใครตัวนี้เป็น มีเอฟเฟกต์ในตัวด้วยกดค้างหนึ่งครั้งนะครับผม เดี๋ยวดีให้ดู มันมีเอฟเฟกต์แล้วก็ reverse พับก่อน ได้ยินไหม นะ พออย่างนี้ได้ยินนะ ได้ยินปะมันเวทฟ้าฟ้า อย่างเท่ พอแล้วครับผมเล่นไม่เป็นขออภัยจริง I don't need you ไปแล้วนะทุกคน see you ใช่ปะได้ยินใช่ไหม มันจะเป็นเอฟเฟกต์อะแบบพูดไม่ถูกเหมือนกันมันจะเป็นแบบ คือมันไม่ต้องมีเอฟเฟกต์แยกเลยครับผมแล้วมันเป็นกีตาร์ไฟฟ้าด้วยเอ้ยไม่ใช่กีตาร์ไฟฟ้าเป็นกีตาร์ที่แบบ เออเหมือนไฟฟ้า เอ้ยพูดไม่ผมพูดไม่ถูกเหมือนกันเป็นเหมือนกีตาร์ไฟฟ้า อืม แต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นตัวนี้ก็ต้องแบบต่อแอมป์เข้าอะไรเงี้ย เออผมก็ไม่มีความรู้อะไรขนาดนั้นนะครับผมผมแค่ เออชอบชอบรูปทรงมันเฉย ขออนุญาตเสียเป็นเกงหน่อยค่ะ เอ่อแบรนด์ Metal Maker เลยครับผม ไปแล้วนะทุกคน see you ขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรทุกแรง support ในวันเกิดด้วย ขอบคุณขอบคุณมากครับ จะไปแล้วนะจ๊ะ จะโชว์ฟิลเตอร์กันนะนึง <coughs> มีฟิลเตอร์มาอวด หาก่อนครับ นี่เป็นไง ฟิลเตอร์นี้แหละ มีอย่างนึงที่อยากอวด feel กีตาร์โปร่งไฟฟ้าคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นเออ feel กีตาร์โปร่งไฟฟ้าน่าจะใช่แหละใช่ใช่ใช่ ดีมากรุ่นนี้ละและราคาแบบไม่ได้แรงขนาดนั้นด้วย อืม ครับผมไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายนะครับผม ช่วงนี้อินกับเรื่อง